ใครชอบกินหมูสามชั้นกรอบๆต้องมาดูคลิปนี้ค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลา หมูสามชั้นทอดกรอบเค็มๆนัวๆหอมน้ำปลากรอบนอกนุ่มในฉ่ำมาก กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆถูกใจคนรักหมูสามชั้นแน่นอน พูดไปก็น้ำลายไหลไป มาเข้าครัวกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนำมะนาวมาหั่นแบ่งเป็นซีกๆเตรียมเอาไว้สำหรับทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ ต่อมาก็นำหมูสามชั้นมาหั่นเตรียมเอาไว้ หมูสามชั้นเส้นใหญ่เวอร์วังมาก เอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำค่ะ หั่นเตรียมไว้เยอะๆเลยทำกินทีไรกินกันหมดเกลี้ยงทุกรอบ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ จากนั้นก็เอาหมูสามชั้นมาหมักใส่น้ำปลาลงไปให้ฉ่ำตามด้วยน้ำตาล พริกไทยป่น แล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้ทั่วๆ สูตรนี้รับรองว่ารสชาติอร่อยนัวถูกปากคนไทยแน่นอน คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป แล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้ทั่วอีกรอบ เสร็จแล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟแรงเทน้ำมันลงไปใส่ไปเลยทั้งขวดจุกๆ เมื่อน้ำมันเดือดได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่หมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ วางกระจายให้ทั่วกระทะแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ จนหมูสุกเหลืองกรอบน่ารับประทาน ลองนึกภาพว่าเวลาเรากินเข้าไปสามชั้นฉ่ำๆนุ่มๆละลายในปาก มันฟินแค่ไหน น้ำลายไหลมากไหมโอ้ย ทอดจนเหลืองกรอบสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมัน แล้วพักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไว้กินคู่กัน น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆสูตรเจ๊ใส่น้ำปลาลงไปก่อน ตามด้วยน้ำตาลทราย บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยว เพิ่มความหอมด้วยข้าวคั่ว เติมความแซ่บด้วยพริกป่น จากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยการใส่หอมแดงซอยและผักชีซอย เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆสูตรเด็ดแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟเมนูหมูทอดน้ำปลาคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสามชั้นทอดกรอบๆร้อนๆรสชาติเค็มๆนัวๆสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ